ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไทอินเวอร์เตอร์สองตัวรุ่น หนึ่งพัน วัตต์กับ หกร้อย วัตต์ เป็นของ ลูกค้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สองตัวนี้ มีอาการ error ไม่ run นะครับตัว หกร้อย วัตต์ลูกค้าแจ้งว่าฟิวส์ระเบิดนะลูกค้าน่าจะแกะดู นะครับตัว หนึ่งพัน วัตต์ มีอาการ error ไม่ run นะฮะก็คืออาการเดียวกันสองตัว ก็ ทั้งสองตัว ตัวนี้ได้รับความเสียหายจากขนส่งเนื่องจากลูกค้าแพ็คไม่ดีเนาะเล็กน้อย นะครับฝา ปิดด้านหน้านี้ มีการบิดเบี้ยวเล็กน้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ อ่าถูกถอดแล้วก็ประกอบมาไม่สมบูรณ์ นี่นะฮะฝาครอบก็มันไม่ลงร่องมันเนาะ น็อตไม่มีเลยนะครับน็อต ทั้งสองฝั่ง นะฮะไม่ได้ใส่มาเลย ก็อยู่ในสภาพที่อุปกรณ์ไม่ครบ ประกอบมาไม่สมบูรณ์ไม่รู้ว่าด้านในอุปกรณ์ ยังอยู่ครบหรือเปล่า นะ อันเนี้ยผมต้องต้องเรียนแจ้งลูกค้านิดนึงเนาะนะครับในกรณีจะส่งซ่อมเนี่ย ไม่ว่าเครื่องจะถอดด้วยตัวเองหรือว่านำไปซ่อมที่อื่นมาแล้วแล้วซ่อมไม่ได้อะไรเงี้ยถ้าจะส่งมาซ่อม นะครับยังไง ลองดูเรื่องอะไร อุปกรณ์ นิดนึงนะครับ ว่ามันครบหรือเปล่าเพราะมีบางตัวเนี่ยที่ที่ส่งมาให้ผมซ่อมแล้วอุปกรณ์มันไม่ครบ นะครับผมก็ส่งกลับเนาะเพราะว่าถ้าบางอย่างอุปกรณ์บางอย่างเนี่ย อ่า ผมไม่มีที่จะใส่ หรือว่า อุปกรณ์มันไม่มีมาแล้วผมไม่มีให้ไม่มีใส่ให้เนี่ยผมก็ไม่สามารถซ่อมได้ผมส่งกลับนะครับ อ่า อันนี้ต้องต้องต้องเรียนแจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะอย่างกรณีเนี้ยน็อตเนี่ยโอเค มันก็พอหาใส่ให้ได้แต่ว่าอุปกรณ์บางอย่างพวกเหล็กประกับมอสเฟตอะไรพวกเนี้ย นะครับ ถ้ามันมาไม่ครบเนี่ยผมไม่มีใส่ให้ก็อาจจะ ไม่ซ่อมให้อาจจะส่งกลับนะครับอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนยังไงอยากให้ ลูกค้าส่งมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เนาะ อาอาจจะแกะเอง ถอดดูเองเวลาประกอบกลับเข้าไปก็ใส่พวกอุปกรณ์มันให้ครบนะครับแล้วก็ค่อยส่งมานะครับ ทั้งสองตัวเดี๋ยว ผมเอาตัวหกร้อยวัตต์ก่อนแล้วกันนะครับหกร้อยวัตต์ หกร้อยวัตต์อาการฟิวส์ระเบิด อ่าลูกค้าบอกฟิวส์ระเบิดนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยว มาลุยตัวนี้กันก่อน ตัว หกร้อย วัตต์ตัวนี้เคยผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ เคยผ่านการซ่อมมาแล้วเนาะ อันนี้ฟิวส์เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าฟิวส์มันมันแตกออกนะ ฟิวส์มันมีการช็อตฟิวส์ขาดนะครับ มี มอสเฟตช็อต ก็ตัวนี้นะครับ คาดว่าไม่หนักหนาสาหัสอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนฟิวส์เปลี่ยนมอสเฟตนะครับ วัดสัญญาณทดลองเครื่องนะ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ได้จัดการเปลี่ยนมอสเฟต และฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ จ่ายไฟ เอ ซี เข้าที่ตัวเครื่อง ไฟเข้าแล้วนะฮะ จะมีไฟสถานะสีเขียวๆอยู่บนบอร์ดนะครับ อ่า แล้วก็วัดสัญญาณที่มอสเฟต ทั้งสี่ตัว อ่า สัญญาณที่ได้นะครับ ก็ เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ปกติ ทั้งสี่ตัวแล้ว อ่ะ เดี๋ยวจ่ายไฟ ดี ซี เข้าเครื่องเพื่อทดสอบรันเบื้องต้นดูก่อน ลิมิตกระแสไว้ที่ สาม แอมป์นะครับ ถ้าตัวเครื่อง ทำงานได้นะครับ ผลิตไฟปกติจะได้อยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อย วัตต์นะฮะ ที่กระแส สาม แอมป์ ใส่สถานะปกติเริ่มรันแล้วนะครับ กำลังวัตต์ต้องได้อยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อย วัตต์นะฮะ ถึงจะถือว่าปกติ หนึ่งร้อยเจ็ด วัตต์สูงสุดนะครับ โอเค เครื่องทำงานได้ปกตินะ อ่ะ โอเคครับ ก็ตอนนี้เครื่องทำงานได้แล้ว เดี๋ยวต้องเทสที่กำลังวัตต์สูงๆอีกทีหนึ่งนะ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมประกอบ ไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้เทสพร้อมกับตัวหนึ่งทาง อ่า หนึ่งพัน วัตต์ ทีเดียวเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเอาตัว หนึ่งพัน วัตต์ขึ้นมาซ่อม แล้วก็เสร็จแล้วค่อยเทสพร้อมกันที่กำลังวัตต์สูงๆนะ ทั้งสองตัว อ่ะทีนี้ มาต่อกันที่ตัว หนึ่งพัน วัตต์นะครับ อ่า ตัวนี้ หนึ่งพัน วัตต์ ก็ ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะ ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ฟิวส์ เอ ซี ไม่ขาด แสดงว่า มอสเฟตไม่ช็อตนะฮะ ผมจ่ายไฟ เอ ซี เข้าเครื่องนะครับ วัดสัญญาณที่มอสเฟต มีไฟ เอ ซี เข้านะครับ มีสัญญาณปกตินะ แต่ตัวเครื่องนะครับมีอาการ error ไม่ run นะครับ ตอนนี้จ่ายไฟ อ่า ดี ซี เปิดเครื่องนะฮะจ่ายไฟ เอ ซี นะครับ ไฟ ดี ซี เข้า ปกตินะครับ ไฟ เอ ซี เข้าปกติ เครื่องมีอาการ error ไม่ run นะครับ อ่าอาการเนี้ย มันจะมีจุดที่เราจะต้องตรวจเช็คหลักๆอยู่ทั้งหมด อ่าสี่จุดนะฮะก็คือจุดนี้ ตรงจุดนี้จะมีอุปกรณ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าอุปกรณ์สี่ตัวตรงนี้จะเป็นชุด ตรวจสอบแรงดันไฟ อ่า ดี ซี input นะครับ แล้วก็มีจุดนี้ อุปกรณ์สามตัวนี้เห็นหรือเปล่าเอออ่ะ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวดูดูก่อนนะใช่หรือเปล่าโอเคอ่ะใช่ตรงนี้จะเป็นชุด ตรวจสอบอุณหภูมินะครับ แล้วก็มี สองจุดนี้นะฮะ opto สองตัวนี้ นะครับ opto ตัวด้านนี้ ทำหน้าที่ในการตรวจเช็คแรงดันไฟ เอ ซี ตัวด้านนี้ทำหน้าที่ในการตรวจเช็คความถี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่วัด ไปทีละจุดนะโดยเริ่มที่ อ่า เซ็นเซอร์อุณหภูมิก่อนนะฮะตรงนี้ เอาเอา scope นี่แหละวัดนะครับจริงๆใช้ มิเตอร์ก็ได้นะแต่ scope วัดชัวร์กว่าจิ้มวัดต้องมีแรงดันประมาณหนึ่งโวลต์กว่าๆนะฮะตรงนี้ อืม มีแรงดันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ โวลต์นะครับตรงนี้ปกตินะ ถ้าแรงดันมันต่ำ ลงไปประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะถ้าจำไม่ผิดพัดลมจะทำงานเนาะถ้าต่ำไปกว่านั้นอาจจะมีการ error ไม่ run นะครับแต่ตอนนี้ปกติ นะฮะ ต่อมาตรงจุดนี้นะครับอ่า ตัวเช็คแรงดันไฟ ดี ซี input นะถ้าเป็นกริดเงิน ไอตัวในวงจรมันต่างจาก อ่ากริดเงินที่ผมซ่อมบ่อยๆเนาะ ถ้าเป็นกริดเงินที่ผมซ่อมประจำจะอยู่ประมาณสี่โวลต์นะฮะ อ่าวัดแล้วได้อยู่ที่ สี่จุดสี่ อ่าแสดงว่า ตรงจุดเช็คแรงดัน ดี ซี input ปกตินะครับอ่าทีนี้มาวัดที่ Opto เดี๋ยวผมปิดสวิตช์แล้วนะ ปิด เอ้ยไม่ใช่ปิดสวิตช์ปิดไฟ เอ ซี ก่อนเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับ ถ้าไม่มีไฟ เอ ซี เข้าที่ตัวเครื่องเนี่ยนะครับ Opto ตัวนี้ที่ตรวจเช็คแรงดัน ไฟ เอ ซี เนี่ยนะครับเราวัดที่ขา ขานี้นะด้านขาด้านด้านขวาเนี่ยนะนะครับมันจะมีไฟอยู่ที่ราวๆห้าโวลต์นะฮะอ่า เนี่ยครับ วัดได้อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งสอง แต่ว่าเมื่อมีแรงดันไฟ เอ ซี เข้าที่ตัวเครื่องนะ ตรงนี้จะเหลือประมาณ สอง โวลต์กว่าๆ แล้วก็มีค่า ripple เล็กน้อย อ่าผมจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามาวัดจุดเดิมนะ อ่าเนี่ยครับ เหลือ สองจุดหก แต่เห็นไหมฮะ มีค่า ripple เล็กน้อยนะครับ สองจุดหก สองจุดเจ็ดสอง โอเค ปกตินะครับ ทีนี้ผมตัดไฟ เอ ซี แล้วมาวัดอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าปกติมันจะมีไฟ ดี ซี ราวๆ สามโวลต์ สามโวลต์กว่าๆนะฮะ อันนี้วัดได้อยู่ที่ สามจุดหก นะครับ สามจุดหก เนาะ เมื่อเราจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามานะจ่าย เอ ซี เข้ามาแล้ว ตรงจุดนี้จะต้องมีสัญญาณพันห้าสิบเฮิร์ตซ์ อ่า แต่ว่าอันเนี้ยเมื่อจ่ายเข้ามาแล้ว ไม่มีพันนะครับ แรงดันเท่าเดิม ไม่มีความถี่ แสดงว่า opto จุดนี้มีปัญหา อาจจะเป็นที่ตัว opto หรือว่าอาจจะเป็นที่ตัวต้านทานที่ขา opto ทางฝั่ง ฝั่งไฟ เอ ซี ที่มันแบ่งแรงดันมาจ่ายที่ opto ตัวเนี้ยนะครับ อ่าอันนี้สันนิษฐานนะ หรือว่าอาจจะเป็นที่วงจรที่ทำงานร่วมนะครับ จะมีทรานซิสเตอร์ด้วย แต่ว่าผมคาดว่าไม่ opto ก็ตัวต้านทานนะฮะ ตัวต้านทานตัวเนี้ยนะครับ มีปัญหา อันนี้เดี๋ยวผมต้องทำการตรวจเช็คดูก่อนนะครับ หรือว่าวัดที่ขาตัวต้านทานเลยก็ได้ เดี๋ยวปรับ scope ให้รับแรงดันได้สูงนิดนึงเอาวัดไม่ได้ วัดมันต้องเทียบ เอ ซี เดี๋ยวผมใช้มิเตอร์วัดดีกว่า เดี๋ยวผมตรวจเช็คก่อนดีกว่านะครับ ว่าสรุปว่ามันเป็นที่ตัว opto หรือว่าตัวต้านทาน หรือว่าเป็นที่อุปกรณ์ที่มันทำงานร่วมกับ opto นี่นะครับเดี๋ยวมามาดูอีกทีเนาะครับก็ทำการตรวจเช็คแล้วสรุปว่าเป็นที่ตัว opto นะครับ opto เสียอันนี้นะถอดแล้วเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ อันนี้ตัวเก่านะฮะ opto มีการช็อตนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาวัดสัญญาณให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คือตอนนี้เปลี่ยน opto แล้ว ถ้าเครื่องปกติมันจะสามารถ run ได้แล้ว ถ้าผมจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามาเนี่ยเครื่องก็จะ run นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้จ่ายไฟ เอ ซี นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูสัญญาณตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งในตอนแรก เมื่อเราจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามานะครับ สัญญาณเนี้ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเพราะว่า opto มันมีปัญหาแรงดันจะอยู่ที่ สามจุดหก นะฮะ สัญญาณก็จะเป็นไฟ ดี ซี นะครับ นี้มันเป็นเส้นยิบยิบยิบมันมีสัญญาณรบกวนภายนอกนะ เดี๋ยวผมจ่ายไฟ เอ ซี เข้าที่ตัวเครื่องนะ on breaker นะครับอ่า มันก็จะมีลักษณะนี้นะฮะ สัญญาณสี่เหลี่ยมสัญญาณพันสี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ ตอนแรกไม่มีใช่ไหมฮะเครื่องไม่ run แต่ตอนนี้มีสัญญาณแล้วพอเปลี่ยน opto แล้วนะครับตอนนี้เครื่อง run แล้วอ่านี่นะฮะ อ่ามีการผลิตไฟออกมา ปกตินะครับ อยู่ที่ราวร้อยวัตต์ผม limit กระแสไว้ที่สามแอมป์ อ่าสรุปว่าเครื่องนี้นะครับ เริ่มไม่ run เพราะ opto ชุดตรวจสอบความถี่ อ่าไฟฟ้า มีปัญหานะครับเปลี่ยน opto ก็ทำงานแล้วโอเค ก็เดี๋ยวประกอบ นะครับแล้วเดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆพร้อมกับตัวหกร้อยวัตต์ อ่าเดี๋ยวประกอบก่อนนะเดี๋ยวผมประกอบให้เรียบร้อยก่อน อ่ะก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับเดี๋ยว test ทีละตัวเนาะเอาหกร้อยวัตต์ก่อนตัวหกร้อยวัตต์ อ่ากระแสที่สิบสี่แอมป์นะครับแรงดันสี่สิบสองโวลต์ ถ้าตัวเครื่องทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆสี่ร้อยวัตต์สี่ร้อยขึ้นไปเนาะ ประมาณสี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยห้าสิบประมาณเนี้ย นะครับ อ่า เดี๋ยวขออภัยนะ จ่ายไฟ เอ ซี เข้ามาก่อนอ่าจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามาเมื่อกี้ลืมจ่ายไฟ เอ ซี ตัวเครื่องเริ่มรันนะครับ อาจจะดูกำลังวัตต์นะฮะดูที่กำลังวัตต์ สูงสุดต้องได้ราวๆสี่ร้อยกว่า อ่าขึ้นไปที่สี่ร้อยแล้วนะครับ กระแส limit ไว้สิบสี่แอมป์ต้องได้สี่ร้อยกว่า สี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยสี่สิบเก้า วัตต์นะครับ โอเค แสดงว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกตินะครับสำหรับตัว หกร้อย วัตต์ อ่ะโอเค เดี๋ยว test ตัว หนึ่งพัน วัตต์เลย หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ใช้กระแสที่ สิบแปด แอมป์นะ ต้องได้อยู่ที่ราวๆ หกร้อย วัตต์ ไม่รู้ว่าตัวเอ้ยรุ่นนี้มันถึงหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเป็นอีกอีกรุ่นหนึ่งอะนะครับ มันจะได้ราวหกร้อย แต่ว่าคาดว่าน่าจะได้พอๆกันอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน นะครับ หกร้อยกับสามวัตต์นะสูงสุด นะฮะ หกร้อยสิบวัตต์นะครับ ตัว หนึ่งพัน วัตต์นี่มันจะ อ่าขึ้นขึ้นเร็วหน่อยหนึ่งเนาะ หกร้อยสิบสอง อ่าสูงสุดอยู่ที่ราวๆหกร้อยสิบวัตต์นะครับหกร้อยสิบ ถึงหกร้อยสิบห้าวัตต์ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ ทำงานได้ปกติแล้วทั้งสองตัวเนาะ รันพร้อมกันทั้งสองตัวนะฮะ ก็สรุปนะครับ ตัว หกร้อย วัตต์ อาการ error ไม่รันนะฮะ สาเหตุเกิดมาจาก มอสเฟต ช็อต แล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับ ตัว หนึ่งพัน วัตต์ ก็ error ไม่รันเหมือนกันนะฮะ สาเหตุ เกิดมาจาก อ่า opto นะฮะ opto มีปัญหานะครับ opto เสีย ก็เปลี่ยน opto ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกตินะฮะ ส่วนตัวเนี้ยนะครับ เคยผ่านการซ่อมมาแล้วเนาะ อ่า ก็ลูกค้าใช้งานน่าจะช็อตอีกนะครับ ครั้งนี้ซ่อมไปก็มีโอกาสอีกนะ ถ้าระบบไฟฟ้าของบ้านลูกค้ายังไม่เสถียรนะ ถ้าระบบไฟฟ้าไม่เสถียร ไฟตก ไฟกระตุก ไฟ ดับบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะพังอีก อ่า ต้องแจ้งไว้อย่างนี้ก่อน แต่ตอนนี้แก้ไข ทั้งสองตัวกลับมาทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ เนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ